สวัสดีครับ วันนี้ Oaker จะมาอัปเดตแก้ไขตาราง U สิบหก ของทีมชาติไทยนะครับ ที่จะได้ลงแข่งเนี่ยเป็นในรอบที่สองแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงเช้าเนี่ยโอ๊คก็ได้บอกตารางไปแล้วแต่ว่าตรงนั้นนะครับมีการผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ วันนี้ Oaker ก็เลยจะมาแก้ไขในคลิปเย็นนะครับ ว่าตารางของทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับ รถยนต์ Suzuki นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอกย้ำความ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัด พร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยเข้ารอบสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีมชาติไทยเนี่ยก็จะไปอยู่ร่วมกับชนิดไทเปหรือไต้หวันนะครับ แล้วก็ปากีสถานแล้วก็ออสเตรเลียนั่นเองนะครับ แต่ทีมชาติไทยเนี่ยจะเจอกับทางด้านของไต้หวันแล้วก็ปากีสถานนะครับ เพราะออสเตรเลียเนี่ยเราเจอไปแล้วนะ จะมาเจอกันนะครับในกลุ่ม F นะตรงนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมครับตารางแรกวันที่ ยี่สิบหก นะครับ นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ทีมชาติไทยจะเจอกับทางด้านของไต้หวันเนี่ยเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าว่าเวลาของอุซเบกิสถานนะครับเขาจะช้ากว่าเราสองชั่วโมงนะครับ ตามตารางเนี่ยคือเที่ยงครึ่งแต่ความจริงก็คือบ่ายสองโมงครึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับทีมชาติไทยจะเจอกับปากีสถานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เวลาก็คือบ่ายสองโมงครึ่งเช่นเดียวกันนะครับในการเจอปากีสถานนะครับ และแน่นอนครับถ้าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทั้งสองทีมได้ หรือว่าชนะได้แค่ทีมเดียวเนี่ยทีมชาติไทยก็จะมีโอกาสติดหนึ่งในสองของกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็จะไปไขว้เจอกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งโอ๊กมองว่าก็น่าจะเป็นญี่ปุ่นกับอิหร่านเหมือนเดิมแหละครับ โอ้โห ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่หนักมากๆ ซึ่งถ้าเกิดในรอบรองชนะเลิศครับ เราสามารถผ่านทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ เราจะได้โควต้าไปเล่นทันทีนะครับในรายการชิงแชมป์โลก แต่ถ้าเราตกไปชิงอันดับที่สามครับ เราจะต้องเอาชนะให้ได้นะครับ ไม่ฉะนั้นถ้าเราหลุดเป็นอันดับที่สี่ เราจะไม่ได้ไปเล่นชิงแชมป์โลกครับ เพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าทีมชิงที่สามที่เราจะเจอเนี่ยก็เป็นทีมในกลุ่มเราเนี่ยแหละโอ๊กว่าไม่ไต้หวันก็จะเป็นทางด้านของปากีสถานนี่แหละสองทีมนี้เลยครับที่เราจะต้องวัดด้วยในการชิงที่สามเพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆถ้าจะฝ่าด่านญี่ปุ่นกับอิหร่านไปเนี่ยโอ๊กมองว่ามันก็ยากพอสมควรเพราะฉะนั้นครับแมตช์ชิงที่สามน่าจะเป็นแมตช์ที่หนักหน่วงที่สุดนะครับในการที่เราจะเจอกับคู่ต่อสู้เนาะน่าจะเป็นแมตช์ที่มีความหมายมากที่สุดแต่ถ้าเกิดผลงานเราพีคจริงๆเกิดไปกดชนะญี่ปุ่นหรือกดชนะอิหร่านเนี่ยซึ่งโอ๊กดูตามทรงแล้วเนี่ยหน้าเราน่าจะหยุดเข้าไปเจออิหร่านนะครับถ้าถ้าเราเข้าเป็นที่สองนะแต่ถ้าเราเข้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเนี่ยเราจะหลุดไปเจอทางด้านของญี่ปุ่นซึ่งโอ๊กมองว่า หนักทั้งคู่แต่ถ้าเกิดเราทำผลงานชนะได้เนี่ยการเข้ารอบชิงชนะเลิศก็จบเลยโควต้าอะไรเราก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรกันมากมายครับแต่โอ๊คมองว่าก็น่าจะเป็นอะไรที่ลำบากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นส่งแรงใจแรงเชียร์ให้น้องๆ ยู สิบหก ครับโอ๊คเชื่อว่ารุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยประสบการณ์พอๆกัน basic ใกล้เคียงกันโอ๊คมองว่าฟัดกันได้ซัดกันมันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทีมชาติไทยเนาะก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ไปช่วยน้องๆนะครับอ่าแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเขาเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับขออภัยในความผิดพลาดในเรื่องของตารางการแข่งขันในวันเช้าด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ